เขาก็พัดผมเหมือนกันแล้วผมก็น้ำแข็ง มานี่แล้วนี่ตามเอเลนมารับ ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับผมมาครับผมขออัญเชิญ น้องดิวนะครับผม ให้หมอสุ่มให้นะตั้ง2คลิปเนี่ย ก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับหมอเองนะครับกับเกม LINE Rangers วันนี้ครับผมจะมารีวิวแจ็คเดอะริปเปอร์นะครับผมเพื่อไม่ให้คลิปมันสั้นไปผมจะนั่งอัพตรงนี้ไปเลยนะครับผม ถ้าเบื่อก็ข้ามกันได้นะ แต่อย่าเบื่อเลยไป ผมขออัพเป็นอันต้าก่อนอย่างแรก ขั้นตอนสำคัญครับผมยัดกบนะไป เฮ้ยมีอะไรผิดพลาด กบหมดเฮ้ยขาดกบอีก5ตัวเลยเหรอ มาครับลุยหอคอยแล้วตอนนี้ผมขาดอยู่อีก2ตัวนะ ไปได้ในเกมมาอีก2กับหอคอยอีก1เป็น3นี่แล้ว ตอนนี้เทเพชรทิ้งครับผม นี่ในเมื่อเราเกลือบ่อยเราก็จะเอากบฟ้าจากในนี้แหละผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับผมมาครับผมขออัญเชิญ น้องดิวนะครับผม ครับ
เฮ้ยโผทำไรสวัสดีครับ
<laughs> จากผู้ที่ประสบปัญหาให้หมอสุ่มให้นะตั้ง2คลิปเนี่ย
เป็นไงบ้าง
ประสบปัญหาหนักกว่าเดิมปัญหาเราคือเราต้องเกลือ
เอาปัญหาเราคือเราก็ต้องเกลือคือจะเอากบฟ้า
ใช่
อ๋อคือมันมีแปดดาวธรรมดาด้วย
โอ้โหเท่ากันหมดเลยเท่ากันนะของ8ดาว
อ่า
จะทำได้ 8ดาวฟ้าทั้งบ่อย นะ
เออ แต่ไม่ได้กับวันเนี้ยแหละ
เอาเลยผมให้จัดการผมคืน
<laughs> เจอว่าจากการกลางคืนมันแค่แข่งกันไปมานะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่
พร้อมยัง
ครับผม
ตามใจอะ
น้อยถ้าไม่ได้2ตัวขอ1ตัว
หนึ่งตัว แล้วอีกหนึ่งตัวค่อยค่อยไปกินค่อยไปกิน
ผมหาอีกอย่างนิดนึงแป๊บเดียว
หนึ่ง สอง สาม
เฮ้ย กบ
ก็ลุ้นเหมือนกันแหละ
กบกบ ครับผมเปิดมาโอ้โหหลายเม็ด <laughs> อยากได้แบบ จะได้กบ6ตัวอย่างนี้ได้ไหมตัวแรก
อืมอืม เก้าดาวมาเลยอ่ะ
ครับผมต่อไปฝากไอดีไว้กับดิวนะครับผมใครอย
<laughs>
<laughs> ากได้กบ9ดาวนะไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอันต้า
เฮ้ยเราจะรีวิวแจ็ค
แจ็คใช่อีก2ตัวมา perfect เฮ้ย ไอ้กบหรือ
นั่นน่ะ
ไอ้ ยัด โอ้โหมา3 ชนิด
สามชนิดหน้าตู้
โหแล้วนี่ครับผมสายว่องไวเลยนะบาวไกลทองผมบวก3นะครับตอนนี้ผมขาดอีกตัวเดียวเท่านั้นเอง เฮ้ย
สรุปคลิปนี้คือรีวิวบาวไก่ทอง
yes ไอ้นี่สุ่ม <laughs> สุ่มกบโชว์นี่ผมขาดอีกตัวเดียวเองนะโอ้
มาพอดี
เอาเรื่องเอาไงดีแจ็ค <laughs> เอาไงดีแจ็คน้องรักมาผมยังหาได้อยู่ครับผม เดี๋ยวเราเอาบี้จากตรงนี้ไปเปลี่ยนสายกันนะครับ มีเท่าไหร่เนี่ย10 ป่ะเนี่ยอ๋อเปลี่ยนสายคุ้มไหมฮะคุ้มเพื่อคลิป หล่อเฉยก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแจ็คไฮเปอร์แม็กนะ ก็จะหาได้พอดีมันไม่คูณนะครับผมมาอัพในวันที่มันไม่คูณนะส่วนแจ็คของผมเกียร์จะประมาณนี้ครับผมเป็นเกียร์คริสต์มาสแล้วก็เลียวอนาถ1ชิ้นนะ เลียวอนาถน่ารักซะด้วย แล้วผมเราพาแจ็คไปลงสนามรบกันดีกว่าไปก่อนหน้านั้นผมขอ เสี่ยงโชคสักหน่อย โอเคไปเราไปสนามรบกันเถอะลีกปัจจุบันตอนนี้ผมก็อยู่ที่เพชร1นะครับผมก็จะใกล้ๆ master นะแล้วก็จะสุ่มเจอ master บ้างนี่เป็นไง ลองนะครับผมมีทั้งเอมิเลียแล้วก็มีทั้งเอลซ่านะป่ะ แจ็คจะจัดการให้ผมได้หรือเปล่า แต่อย่างที่เห็นกันนะครับผมระยะแจ็คเนี่ยมันสั้นมากเลยนะไม่ได้ข้ามนะครับผม อาจจะต้องเอาตัวไปชิดเขาซะหน่อย โก อยู่ในระหว่างเดือนนะครับแรกของแจ็คก็จะไม่เยอะมากก็จะ500เองนะ ถ้าเปลี่ยนจากกางเกงเรียวหนาเป็นฮาโลวีนก็จะเหลือแค่300เองนะที่ผมลอง ใส่เขาเข้าไปครับผมไหนดูแจ็คหน่อยสิ แจ็คโชว์ตัวหน่อยลูก เอาทำไมบาวทองหันมาตีผม อ๋อแจ็คอึ้งอยู่นะครับ นี่ดู skill อย่างเท่ โดนหรือเปล่าไม่รู้แต่เท่พอ โดนพัดนะ เวลาพัดขึ้นครับ เฮ้ยเขาไม่ไป <laughs> แล้วเขาดื้อไม่ไปไง เฮ้ยถึงมากแล้วเนี่ย เฮ้ยเด็กอนุบาล มัธยมเรื่องเงี้ยถือขนาดเนี้ย อ๋ออนุบาลผม งานเข้าแล้วผมว่าเกมเริ่มแย่แล้ว โอ้ยมิเลียยืนเป็นร้อยเลยแจ็ค แจ็คยังอยู่นะเอ้ยทำเป็นเล่นไม่ใช่ว่าล้มง่ายนะแจ็คอะ ปากครับผม เป็นรูปปั๊บจะเป็นรูปดวงตานะครับผมเดี๋ยวน่าจะได้ครับผมกด auto ไปเลยดีกว่า โอ้โหขึ้นไอเนี่ย สายฟ้าผ่าเลยอะนานมากตอนนี้ ระยะยืนจากวัดจากป้อมกับแจ็คนี่ก็จะประมาณนี้ครับผม ยืนได้นะไม่ใช่ว่ายืนสั้นนะครับผม master 3มาด้วยความที่ผมเห็นธาตุไม้เนี่ยมีประมาณ3ตัวนะครับผมก็ขออนุญาตตีคนไทยนะครับไม้เขามีตั้ง3ตัวผมต้องฝากแจ็คหน่อยละ แจ็คต้องปวดหลังหน่อยละรอบเนี้ย เฮ้ยเขาได้แค่ยืนสตันเฮ้ยยังไม่ล้มนะครับผมแจ็คว่าไง แจ็คต้องกระโดดไปข้างบนแล้วไหม จิ้ว ม็อบล่วงกับต้องฟื้นคืนชีพนะครับผม ไม่รู้เพราะแจ็คหรือเพราะตัวอื่น <laughs> ขอเดาว่าเป็นแจ็คแล้วกันนะผมชนะธาตุนะ ตามผมเรียกรัวๆเรียกรัวๆ โอ้ skill แอนิเมชันนี่เท่ได้ใจจริงๆนะ ผมชอบมาก สุ่มได้ก็จะประมาณนี้แหละถ้าสุ่มไม่ได้ก็ไม่พูดนะว่าชอบ <laughs> รอบนี้ธาตุไม้4นะครับผม แล้วแจ็คเรามีทะลุอมตะด้วยนะ แต่ผมว่า นอกจาก9ดาวเขาจะเยอะแล้วเนี่ยเกียร์เขาต้องแข็งมากแน่นอนเลย โอ้โหตีดีไหมเนี่ยชนเทพ คนชนเทพครับผม หมอชนเทพไป let's go มา แจ็ค เฮ้ย นี้ผมต้องเจอคอมโบคอมจอยครับผม เขาก็พัดผมเหมือนกันแล้วผมก็น้ำแข็ง มานี่แล้วนี่ตามเอเลนมารับ ครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมกับการรีวิวแจ็ค ฉบับผมนะก็คิดเห็นยังไงกับตัวนี้ก็คอมเมนต์กันมาด้วยนะครับผมส่วนใครอยากเห็นแจ็ค9ดาวก็คอมเมนต์นะครับผมผมจะทำอีกรอบหนึ่งให้เลย ขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบครับขอบคุณครับบ๊ายบาย แจ็คเดอะริปเปอร์